การเรียนรู้พระพุทธศาสนาเรื่องประวัติความเป็นมาของการทอดกระถินตอนที่หนึ่งความหมายของคำว่าทอดกระถิน กถินนาธานคือการถวายผ้าให้แก่พระพิสุสงฆ์ผู้ได้ดำรงตนอยู่ในกรอแข่งศีลสมาธิและปัญญาผ่านการอยู่จำพรรษาตลอดฤดูฝนณนะอารามใดอารามหนึ่งนับว่าเป็นกาลทานอันยิ่งใหญ่ย่อมก่อให้เกิดอานิสงส์มากมายแก่ผู้ทอดถวายดังที่จะนำมาเล่าให้ได้ทราบ แต่ก่อนที่จะได้ทราบถึงอนิสง์เรามารู้จักความหมายของคำว่ากระถินกันสักนิดหนึ่งคำว่ากระถินแปลว่าสสดึงคือไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึงมีทั้งสี่เหลี่ยมบางครั้งก็เป็นรูปวงกลมเมื่อขึงผ้าด้วยสสดึงแล้วจะทำให้เย็บผ้าได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกความหมายหนึ่งนั้นหมายเอาผ้าจีวรที่ถวายแก่พระสงฆ์ที่อยู่ประจําอารามจนครบพรรษาค,คำว่าทอดกระถินจึงหมายถึงการน้อมนำผ้าจีวรมาวางทอดลงเพื่อถวายแด่พิสุสงฆ์มิได้เจาะจงแก่พิสุรูปใด เทศกาลทอดกระถินจะเรียกอีกแบบก็คือฤดูการเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระพิสุนั่นเองโดยในอดีตการยุคต้นที่พระพุทธศาสนาเริ่มบังเกิดขึ้นผ้าที่พิสุได้มานั้นเป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของหรือผ้าที่เขาทิ้งแล้วเช่นผ้าห่อสพในป่าช้า หรือผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามกองอยากเยื่อที่เป็นเช่นนี้เพราะผ้าในยุคนั้นเป็นของมีค่าหาได้ยากการที่พิสุสแสวงหาผ้าที่ไม่มีผู้หวงแหนนำมาใช้นุ่งหม่มจึงแสดงถึงความสันโดษมักน้อยของนักบวชผู้มุ่งแสวงหาความหลุดพ้นอีกอย่างหนึ่ง จะได้ไม่เป็นที่หมายปองของพวกโจรจะได้ไม่ถูกขโมยหรือถูกโจรปล้นชิงไปเพราะในสมัยนั้นเขารังเกียจผ้าปูปะหรือผ้าเก่าๆถือว่าเป็นผ้าเสนียดจึงไม่มีใครอยากได้แต่มาภายหลังทรงอนุญาตให้พระพิสุรับผ้าที่ขหบ,บดีนำมาถวายได้ เนื่องจากหมอฉีวกะได้กราบทูลเพื่อที่จะถวายผ้าแก่พระพิสุเพราะเห็นว่าพระพิสุทั้งหลายท่านมีความลำบากในการแสวงหาผ้าเหลือเกินรูปแบบของจีวรน,นั้นเกิดขึ้นจากดำริของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือครั้งหนึ่งพระองค์ทรงชี้ให้พระอานอนท์แลดูคันนาของชาวมคต และให้ออกแบบตัดเย็บโดยใช้แผ่นผ้าหลายชิ้นนำมาเย็บต่อๆกันเป็นขันคล้ายคันาเพื่อให้เป็นผ้ามีตำหนิไม่มีใครอยากได้พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติให้จีวรมีห้าขันขึ้นไปส่วนจีวรในปัจจุบันมีห้าขันนับเฉพาะแนวตั้งเรียกว่า มนทนส่วนขันย่อยเรียกอัฐมนทนจีวรที่พระพิสุใช้สอยกันในสมัยก่อนนั้นจะต้องวัดแต่ละชิ้นให้ได้สัดส่วนแล้วก็ทำการตัดเย็บและย้อมเองซึ่งเป็นเรื่องยากและลำบากอย่างยิ่งสำหรับพระพิสุโดยวัสดุที่ทรงอนุญาต ให้นํามาย้อมผ้าจีวรได้คือ 1. รากไม้ 2. ต้นไม้ 3. ใบไม้ 4. ดอกไม้ 5. เปลือกไม้ 6. ผลมไม้ซึ่งเมื่อเย็บเสร็จแล้วก็ต้องนํามาย้อมสีที่นิยมใช้คือสีเหลืองเจอแดงสีเหลืองหม่นหรือสีกลัก ส่วนสีที่ห้ามใช้ได้แก่สีครามสีเหลืองสีแดงสีบานเย็นสีแสดสีชมพูและสีดำเมื่อเย็บและย้อมเสร็จแล้วก็ต้องอธิษฐานให้เป็นผ้าคลองต่อไปแต่ก่อนจะนำมานุ่งห่มก็จะต้องพิจารณาผ้าเสียก่อนจึงจะนำมาใช้ได้ โดยเมื่อสำเร็จเป็นจีวรแล้วนั้นพระพิสุท่านจะใช้สอยและเก็บรักษาเป็นอย่างดีเพราะถือว่าผ้าจีวรน,นั้นเป็นธงชัยของพระอรหันต์เมื่อพระพิสุได้ผ้าจีวรผืนใหม่แล้วส่วนผ้าผืนเก่าก็จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเช่นนำมาทำเป็นผ้าดาดเพดาน เมื die, ่อผ้าดาดเพดานเก่าก็จะนำมาทำเป็นผ้าปูฟูกหรือผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนผืนนั้นเมื่อเก่าลงก็จะนำมาทำเป็นผ้าปูพื้นผ้าปูพื้นที่เก่าแล้วก็เอามาทำเป็นผ้าเช็ดเท้านำผ้าเช็ดเท้าที่เก่าแล้วมาทำเป็นผ้าเช็ดทุลี และนำผ้าเชทท็ตุลีที่เก่าแล้วมาโคลกให้แหลกแล้วขยำกับโครนเพื่อฉาบทาฝากุติดังนั้นผ้ากถินที่ได้ถวายพระพิสุสงไปแล้วนั้นย่อมเกิดประโยชน์สูงสุดจึงก่อให้เกิดอานิสง์แก่ผู้ทอดถวายมากมายส่วนประวัติการรับผ้ากถิน และอานิสงส์กฐินนั้นมีความเป็นมาดังนี้สมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันกรุงสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุชาวเมืองปาไยรัฐจำนวน30มสรูปเดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันกรุงสาวัตถี แต่เมื่อถึงเมืองสาเกตเท่านั้นยังไม่ทันถึงกรุงสาวัตถีก็ถึงวันเข้าพรรษาเสีก่อนจึงต้องเข้าจำพรรษาซะในระหว่างทางนั่นเองในระหว่างนั้นพิสุชาวปาไทยรับมีใจระลึกถึงพระพุทธองค์ว่าเราแม้อยู่ห่างจากสาวัตถีเพียงหกโยชน แต่พวกเรากลับไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ครั้นล่วงสามเดือนแล้วภิกษุเหล่านั้นได้ทำการปรวารณาซึ่งกันและกันในวันมหาปรวารณาในตอนนั้นแม้ออกพรรษาแล้วแต่ฝนยังตกอยู่พื้นดินชุ่มไปด้วยน้ำและโคลน ภิกษุเหล่านั้นรีบเร่งเดินทางเพื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์จึงทำให้สบงจีวรที่ท่านนุ่งหม่มเปียกบอนเปรอะเปืเป้อนและเปื่อยขาดขว่าจะเดินทางมาถึงพระเชตวันก็ได้รับความลำบากเป็นอย่างมากเมื่อถึงพระเชตวันแล้วยังไมิทันได้พักเลยภิกษุเหล่านั้นก็รีบเข้ากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งจีวรที่ชุ่มไปด้วยน้ำเปลิอกเปื้อนไปด้วยดินโคลนพระพุทธองค์ได้ตรัสฐานพิสูจเหล่านั้นเรื่องความเป็นอยู่และสุขภาพร่างกายว่าจำพรรษากันผาสุขดีอยู่หรือทะเลาะวิวาทกันบ้างไหมล่ะอาหารบินทบาทพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ พิสุทั้งหลายได้ทูลต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจำพรรษาด้วยความผาสุกพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ยังมีความพร้อมเพียงกันไม่วิวาทกันและไม่ลำบากด้วยอาหารบินทบาตพระพุทธองค์ทรงเห็นจีวรของพิษุททั้งหลายเก่าและขาดจึงทรงมีพุทธานุญาต ให้รับผ้ากรถินได้แต่ต้องอยู่ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งเดือนหลังจากออกปรรษาแล้วโดยให้พิสูจที่ได้รับผ้ากรถินแล้วได้อานิสงส์ห้าประการคือ 1. เที่ยวไปสู่ที่สงัดเพื่อแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมได้ตามสะดวกโดยไม่ต้องบอกลา 2. เที่ยวไปได้โดยไม่ต้องนำ้าไตรจีวรไปครบสรับ 3. ฉันคณะโพชนะได้คือฉันพัตหารร่วมโต๊ะหรือร่วมวงฉันด้วยกันได้ 4. ทรงอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนาคือรับผ้าจีวรได้มากผืน 5. จีวรที่เกิดขึ้นณที่นั้น จะได้แก่พวกเธอคือหากได้ผ้าจีวรมาเพิ่มอีกก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ไม่ต้องเข้าส่วนกลางนี้คือประวัติความเป็นมาของการทอดกระถินและอานิสงส์โดยย่อที่เกิดแก่พระพิสุผู้รับผ้ากระถินจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลายมาทอดกระถินร่วมกันที่วัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนโดยพร้อมเปลี่ยงกัน